สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 7 มีนาคมปี 68 เซ็ตบวก 12 จุด ปิดที่ 1,202 จุด มูลค่าซื้อขาย 37,000 กว่าล้านบาท เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดลบ ตลาดกังวลเศรษฐกิจมีแนวโน้มหดตัว และตลาดยังกังวลความไม่แน่นอนของทรัมป์ที่เปลี่ยนนโยบายไปมา ส่วนวันนี้ตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยมีข้อมูลการค้าระหว่างประเทศเดือนกุมภาพันธ์ที่ต่ำกว่าคาด ส่งออกโตเพียงแค่ 2.3% นำเข้าหดตัว 8.4% สำหรับตลาดหุ้นไทยเหมือนจะเป็นการ rebound ทางเทคนิค วันนี้ก็มี 3 ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ 1. ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศลดลง ต้องระวังต่างชาติเก็งกำไรหุ้นจากค่าเงิน 2. เงินเฟ้อกุมภาพันธ์แม้ว่ายังต่ำแต่ถือว่าดีขึ้น 3. ประธานตลาดหลักทรัพย์ บอกว่าตลาดหุ้นไทยตกต่ำกว่าที่คาดไว้ จะเร่งแผนฟื้นฟูตลาดทุน เพื่อนๆสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดนะครับ